ก็เราไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับ ว่าเราจะเดินทางมาถึงจุดนี้นะครับ
นี่
ครับ
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วก็เสียงตอบรับที่ให้พวกเรานะฮะ
จริงครับพี่ขอบคุณคนข้างบนด้วย
ทุกคนในห้องส่งนี้แล้วก็ในฮอลล์นี้นะครับ
เอาอีกแล้วนะ
แล้วก็รวมถึงคนที่บ้านด้วยที่กำลังดูไลฟ์ที่อยู่นะครับ
เฮ้ยร้องไห้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรนะอินนะ เราเจอกันแล้วนะอิน
เจอแล้วเนาะ
มันเป็นวาสนาของตึกฟ้าเขา นะ
เป็นโชคดีของตึกอโศกเขาเนาะ
เขา
EFM FANDOM LIVE สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
แน่
ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีเกีรทอินค่
สวัสด
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูก
ะ
มีการบีฟกันก่อนเกิดขึ้นด้วยจริงๆแล้ว
ต้อง
เขาซีเรียสมากเลยนะ
อ่า
ที่จะต้องแบบ
เออ
อย่านะอย่าสลับโพเลยใช่
รักษาโพลนี้เอาไว้
ครับ
ครับ
เกรทอิน
จริง
ซึ่งเมื่อกี้เราคุยกันหลังไมค์ว่าสองคนนี้คือเคยเป็นดีเจมาก่อน
ถูกต้อง
ถูก
อยาก
ครับ
ต้องครับ
ลองแบบเปิดรายการสักนิดไหมรำลึกความหลังเป็นดีเจ
เออเริ่มเลยเริ่มเลยพี่ดาวอยากเห็น
อุ้ยจำไม่ได้แล้วว่าอินอ่ะเข้ารอบ4
คู่
โมงเย็นอินก็จะแบบวันนี้ฝนตกรถติดอย่าลืมมาเจอพวกเรานะครับอะไรอย่าง
อ่า
โอ้ยโอ้ยต้องเปลี่ยนโทนเสียงด้วยนะเปลี่ยนช่องเสียงอ่
เงี้ย ใช่เอาดีเจมันจะเป็นมันจะนุ่มลงมันจะนุ่มลง
ใช่ใช่ให้แบบมันดู
า
soft อ่ะพี่เกดล่ะพี่
ครับ
ของคุณอ่ะ
เกดล่ะ
ก็สวัสดีครับ 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะฮะอยู่กับผมนะครับเกรซพลนะครับ
อุ๊ย
ป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มฟังเพลงกันเลยต่อครับเอ้ยไม่ได้แล้วลิ้นรัวนะครับมันต้องเป็น
เออ แต่เสียงนุ่มเสียงนุ่มเหมือนกัน
เออแต่ว่าเสียง
อย่างนี้
เสียงนุ่มเหมือนกัน
เขาเป็นแบบเออเสียง
ใช่
รู้วิธีการพูดอะไรต่างๆคือเข้าใจเลยเก่งเลย
หล่ออ่ะ อื ม
แต่ทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมนะผมยังคุยกับพี่ดาวเมื่อกี้ว่า
ใช่
โปรแกรมมันเหมือนเดิมแล้วสามารถกดเล่นได้ไหมเขาจะได้ยินเสียงไหมฮะ
ได้เหมือนเดิมแต่เดี๋ยวพี่ดาวเอาอันนี้ได้อ่ะ
เฮ้ย พี่จำแม้กระทั่งการกดได้เลยเหรอ
ได้
ได้นี่ไงเนี่ยมันก็เนี่ยตามนี้เลยตามคีย์
แล้วมันไม่ touch screen เลยเหรอพี่ดาวแบบมันไม่
อ่ะหนูอยากได้อะไรช้างร้องไหมช้างร้อง
หนูอยากได้ตอดตอดหนูอยากตอดตอด
ตดตดตด
อ่ะแต่หนูจะได้ยินในหูนะ
ปืด
อ๋อ
อ๋อ
เออหนูต้องได้
หนูไม่ใส่หัวนะ
แต่ว่าคนฟังได้ยินอยู่
แต่คนฟังจะได้ยินเออ
เอาฟังได้ยินเหรอ
เออเออ
นี่เดี๋ยวเรามามอบรางวัลดีกว่านะคะ
ครับ
รางวัลที่แฟนๆเขาโหวตให้นะคะ
ครับ
คือรางวัลวาสนาตึกฟ้าย่านอโศกค่ะ
ขอบคุณมากครับขัอบคุณมากคร
คร บ
ครับขอบคุณคั
อ่า
บ
รับขอบคุณครับ
ถือร่วมกันถือร่วมกัน
ดีใจอ่ะ
คือที่มาที่ไปอ่ะเขาบอกว่าเหมือนเราอ่ะเหมือนหากันจนเจอในที่สุดเนาะหลังจาก
อืม
อ่า
ที่เราแบบว่าแยกย้ายกันไปเติบโตใดๆแล้วก็มาเจอกันที่นี่
อื
เข้าใจแล้วนะพี่
นี
ม
แต่
่
เราก
เรา ก็
็
หากันจนเจอ
กัน
เออ
เออ
ขอบคุณหน่อยค่ะประคองรางวัลแล้วก็ขอบคุณกับรางวัลคู่นี้หน่อย
ยังไงฮะ
ก็เราไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับว่าเราจะเดินทางมาถึงจุดนี้นะครับ
นี่
ครับ
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วก็เสียงตอบรับที่ให้พวกเรานะฮะ
จริงครับพี่ขอบคุณคนข้างบนด้วย
ทุกคนในห้องส่งนี้แล้วก็ในฮอลล์นี้นะครับแล้วก็รวมถึงคนที่บ้านด้วยที่กำลังดูไลฟ์ที่อยู่นะครับ
เอาอีกแล้วนะ เฮ้ยร้องไห้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรนะอินนะ เราเจอกันแล้วนะอิน
เจอแล้วเนาะ
มันเป็นวาสนาของตึกฟ้าเขา นะ
เป็นโชคดีของตึกอโศกเขาเนาะ
ตอนแรกกำลังจะดูน่าสงสารแล้วเอา
เริ่มน่าหมั่นไส้
น้ำหวานไส้แล้ว
และสืบเนื่องจากชื่อรางวัลนี้นะคะก็คือคุณสองคนเคยมีประวัติเนาะ
ครับ
TU Sexy Boy TU Cute Boy อย่างเงี้ยก็เลยอยากให้ลองจำลองเป็นการถ่ายปกนิตยสารคู่กัน
เนอะ
สัก 3ช็อตได้ไหม
อ๋อ ได้
แล้วเราก็ต้อง
มา
keep character
มา
เขินจังเลยอ่ะ
นั้น เอ
เออ
ไม่ต้องเขินคนดูเยอะแยะ
อมา
ผมทำได้ผมทำได้
ไป ลุย1 2 3ค่ะช็อตแรกค่ะ เฮ้ยอีกคนนึงก็คือแบบแบ๊วเลยอีกคนนึงก็เข้มเลย
เราลองแบบเหมือนแบบตอนเราถือบอลอะไรอย่างเงี้ยลองแบบ
เออ
พี่ไม่ได้ถือบอลนะสิพี่เป็นลีด
สวัสดี อ่ะไม่เป็นไรงานท่านี้เขาจะลีดส่วนผมถือบอลจุฬาอ่ะ
โอเค
อ่าเออ
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะช็อตสองค่ะ
เออเออเออ
เต้นด้วย
เออ
ด้วย
เอาภาพนิ่ง
เอา <laughs> ก็แคปเอาฝากแคปกันด้วยนะคะ ช็อตสาม
อ่ะช็อ ตสามค่ะ
สุดท้าย
แอบมองกัน
อืม
แอบมอง
ข้ามสแตนเชียร์
อุ้ย
เออ
เออ
มีความสุข
สมมติผมเพลอยู่นะผมเชียร์บอลอยู่ผมเชียร์บอลอยู่พี่มอง
เผยเยอะเลย
อุ้ย
เอ้ย
แกเขาแอบมองแก
เออ
อยู่คณะอะไรนะอินอยู่คณะอะไรสถาปัตย์พี่เกต้วิศวะใช่ไหม
สถาปัตย์แต่คนไม่ค่อยรู
วิศวะครับวิศวะครับ
อ๋อ
ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
โอเค
ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วมันไม่เชิงวิศวะขนาดนั้นนะครับเป็นแบบ
อืม
ออกแนว management มากกว่า
อ่าเออเอออ่ะอ่ะ
อืม
มันคือไอ้นี่ป่ะ
การจัดการวิศวกรรมค่ะใช่
อ่ะอ่ะอ่ะ
การจัดการวิศวกรรม
อืม
ใช่ engineering management logistics เป็น
เรียนอะไรอ่ะ
basic engineer อะไรพวกนั้นนะครับ
เอางั้นหลักๆก็คือแบบ management ด้วย
management ด้วยใช่
ก็คือควบคู่ไป
อืมอืม
อืม
เธอว่าเสียงเขาเซ็กซี่ไหม
เขามีความแบบทุ้มอยู่ในใจใช่ไหม
เออเออเออ
เออเขาเป็นคนมีเซ็กซ์ a อ p พีลสูงมากนะคนเนี้ยเออดูแบบเป็นคน
จริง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 
อืมอืมอืม
หรือผมก็เสียง
เซ็กซี่
คืออยู่เฉยๆก็อยู่เฉยๆ
แหบหรือเปล่า
ใช่
ก็ไอ้นี่ออกมาแล้ว
ก็ดีแล้วหรือเปล่า <laughs> หรือน่าจะบอกว่าอยู่เฉยๆก็ดีแล้ว
ผมจะบอกว่าเขาไม่ ผมจะบอกว่าพี่ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะเลยพี่คือขายแบบ
นี่ ทำ
จริง
ขายใส่เท่อะ
น้อยแต่ได้มาก
อ่า
แล้วพูดออกมาแต่ละช็อตคือจังหวะดีมากเลยนะเมื่อกี้คือได้มาก
อื ม อยากรู้ว่าแบบทัศนคติอะไรเบื้องหลังที่ทำให้คุณยอมเขาตลอดเลยอะ
เออ
มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันจะโฟลว์แล้วก็เกิด
ไม่ประเด็นคือคนอะไปดูอะไรมาถึงคิดว่าพี่เกดยอมเข้าใจใช่ปะ
เดินทางไปได้ง่ายที่สุด
ก็ทุกรายการแหละ
เออ
ไม่เขาคุณเข้าใจผิดไปหมดแล้ว
หรอความจริงคือยังไงเธอแถลงสิ
เออชี้แจงซิชี้แจง
คือถ้าเป็นความรู้สึกผมเองอะเพราะว่าผมยอมมากนะ
ครับ หืม
อย่างเช่นพี่เกตเล่าให้พี่เกตเล่าดี
แต่ผม คิดไม่
ผมยังนึกไม่ออกผมพยายามนึกอยู่เหมือนกันว่ามันจะมีช็อตไหนนะอินลองพูดได้ไหมอินลองพูดขึ้นมาแล้วพี่อาจจะอ๋ออันนี้หรือเปล่า
กว่า ที่เขายอม
อิงก็คิดไม่ออกแต่มันเป็นความรู้สึกข้างในที่รู้สึกว่า ยอมอย่างเงี้ย
อ๋
อา
แต่ว่าพอ่คิดถึงกัน
อ
อาจจะไม่ถูกใจหรือเปล่า
ก็ยัง อ๋ออิงไม่ถูกใจอะไรสักอย่าง
ไม่เต็มร้อย <laughs> มันก็เลยเออยอมยอมก็ได้ไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
เศร้าไปแล้ว
อะไรประมาณนั้น
พูดถึงซีรีส์บ้างดีกว่า
ครับ
ครับ
ตอนแรกที่แบบว่ารู้ว่าต้องมาเล่นคู่กันเนี่ยมีความหนักใจอะไรไหมคะ
ไม่
ไม่เลยครับผมก็ไม่เหมือนกันครับ
ผมไม่
อืม
รู้สึกโอเคด้วยซ้ำเพราะว่าเคยเห็นหน้าค่าตามาแล้วแล้วก็น้องมีผลงานอยู่แล้วด้วยอ่ะมีความ
อืม อืม
น้อง
สามารถ
อืมอืม
อืม
มาเราก็เลยแบบโอเค
รู้สึกเหมือนกันเลยรู้สึกว่าง่ายละคือรู้สึกง่ายเพราะว่ารู้ละเก่งแน่ๆคนเนี้ยคือว่าคือ
อืม
อืม
ยังไม่เคยดูแต่รู้ว่าผ่านมาเยอะแล้วก็มีหนังด้วยมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
อืมอืม
รู้สึกว่า สบายใจแล้วพอมาเล่นตั้งแต่คิวหนึ่งก็รู้สึกว่าใช่เลยเพราะว่าเล่นพี่เขาง่ายอ่ะทุกอย่างมัน
อืม
take เดียว take เดียว take เดียว
ใช
take เดียวได้
่
อืมอืม
เลยอย่างเงี้ย
อืม
อืมถ้างั้นหมายถึงว่าตอนที่มาเจอกันจริงๆพอได้ทำงานด้วยกันจริงๆแล้วอะมันมีอะไรต้องปรับไหม
ปรับเหรอ
ในเรื่องของการแสดงอย่างเงี้ยเหรอครับ
อืมหรือการทำงานอย่างอื่นก็ได้ค่ะ
ไม่มีเนาะครับที่ไม่มี
ไม่มีไม่มีครับ
คราวนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะได้ดูซีรีส์ไปแล้วแหละ
ค่ะ
อืม
แต่เราอะอยากจะเห็นทั้งสองคนลองหยิบยกสัก dialogue มาพูดตรงนี้แบบสดๆได้ปะ
เออ อาจจะเป็น dialogue ที่เราสองคนชอบไหม
จำได้ไหมอ่ะ
ชอบหรอไหนดีอ่ะ
อันไหนพี่ต้องคิดแล้วยังจำไม่ค่อยได้อ่ะ
โอ้ย ที่ชอบมันยังไม่ on นะสิคะ
โอ้อ๋อ
เอาที่ออกไปแล้วสิเอาที่ออกไปแล้วอืม
เอาที่ on ไปแล้วเหรออุ้ย เอาตัวไวรัลไปละ
เออได้เอาตัวไวรัลก็ได้
ตัวไหนตัวไหน
รู้ยังอะ ทำไมเราถึงชื่อยอยักษ์
หน
อ๋อ
อ่า
อ
ไม่ต้องอันนี้ก่อนต้องอันนี้ก่อนว่า
อันนี้ก่อน
อ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องซีเรียสนะเว้ย
เออ
บางทีอะคนเราขนาดมันก็ไม่สัมพันธ์กับร่างกายเราโอเค ได้หมดเลย
อืม
เออแล้วก็พรึบออกมาที่เป็นไวรัลไงฮะ
พึบ
เออ
เออ
รู้ยัง ทำไมเราถึงชื่อยอยักษ์อืม
ประมาณนั้น
สมองไหลแล้วกู
ทำไมฮะ
<laughs> เอาพี่เป็นสาววายเหรอคะ
คราวนี้
ค่ะ
ขอให้สลับกันบ้าง
ครับ
ให้เกรทเล่นเป็นอินและอินเล่นเป็นเกรท
เฮ้ย ฉากไหนอ่ะ
ประโยคเมื่อกี้
สานฝันหน่อย
เฮ้ยไม่เคยคิดเลยอ่ะ
เออ
<coughs>
ไม่เป็นไรนะเว้ยบางทีคนเราเกิดมา ขนาดมันก็ไม่สัมพันธ์กับร่างกาย
รู้ยังอ่ะ ว่าทำไมเราถึงชื่อยอยักษ์
เอ้ย
ไม่ต้องกินน้ำลายค่ะ character
ดีนะ
เออ
สลับกันก็ดีนะ
หรือว่าจริงๆแล้วเป็น
ก็ได้นะ
พูดไม่ได้อีก
อืม
เออ
หรือว่าจริงๆแล้วอินอยากเป็นยอยักษ์
เดี๋ยว
เออ
หรือว่าเป็นอินเกรดดีครับ
เออ
เอ้ ย
จะเป็นให้ได้เลยเออ
จะเป็นให้ได้
ห้องดำโทรมาหน้าสายห้านะ
ไม่มี อ้าวทำไมสายเด้งเลยอ่ะทำไมสายเด้ง
<laughs> ใส่เด้งครับ
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี
ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe
จะได้ไม่พลาด moment ฟินๆแบบนี้กดเล
กดเลยง่ายง่าย
ย อะไรอะ
EFM FANDOM LIVE.